วันนี้จะมาคุยเรื่องของนิสัย บอกได้เลยว่านิสัยเนี่ยทำให้ใคร นิสัยเนี่ยทำให้คนล้มเหลวแล้ว สำเร็จ มีอย่างเดียวเลยที่คุมโชคชะตาคุณคือนิสัยของเราเอง คนส่วนใหญ่นิสัยของเขา ออกมาโดยอัตโนมัติ แล้วก็ไปโทษโชคชะตา จริงๆแล้วโชคชะตานั่นแหละ มันคือนิสัยจำไว้ตลอดชีวิต อากาศดีมากค่ะ ใช่แล้วนี่ตรงนี้เอ่อผมอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ ก็คือ อากาศดีมากลมโชยตลอดเวลามีความสุขสุดๆ ตอนเช้ามานั่งนี่โคตรมีความสุข แล้วก็ไม่มีมลภาวะนะครับ แต่อยู่ใกล้ ตัวเมืองแป๊บเดียว นี่ก็เป็น ดูสุดลูกหูลูกตาเลย แม่น้ำ เดี๋ยวจะสอนเรื่องของนิสัยสี่ขั้นตอนทำให้นิสัย เป็นอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นเอ่อ เป็นบรรยากาศในสตูดิโอของผมนะครับ ให้ดูกันเล่นๆ มี มีเอ่อ มีมีแม่น้ำวิวแม่น้ำนี่โดนโดนบังโดนบังโดยต้นไม้ที่ผมมาใส่เองเลยเนี่ย ต้นไม้ใส่เอง แต่ว่าจริงๆแล้ววิวโคตรสวยอะ เอาวิวเอาต้นไม้มาบังแดดเฉยๆแต่วิวดูคุณดูวิวแม่น้ำดิ <laughs> แม่น้ำเต็มเต็มตาเลย แต่เนื่องจากทุกห้องมีวิว ทุกห้องมีวิวแม่น้ำก็เลย ชิลๆนี่เป็นสตูดิโอนะครับ วันนี้มีอะไรเจ๋งๆสนุกๆยังไม่เคยสอนอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเรื่องนิสัยนี่สอนสอนน้อยมากนะครับผมสอนน้อยมากเลยแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่จะคุมโชคชะตาของเรานะครับ คานธี คานธีบอกว่า ถ้าคุณเปลี่ยนนิสัยคุณเปลี่ยนโชคชะตาเลย และผมเห็นด้วยเลย ผมเคยอ่ะเอ่อมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผม ตอนเด็กๆได้อ่าน ชื่อว่า Uh, The Greatest Salesman in the World แล้วก็หนังสือเล่มนี้ สร้างนิสัยให้ให้ผมใหม่ คือตอนนั้นผมเป็นคนตอนอายุสิบสี่ปีเนี่ยเป็นคนที่เหยาะแหยะ แล้วก็ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วผมก็อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ได้แรงบันดาลใจแล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็สั่งเลยบอกว่าให้สร้างนิสัยแบบนี้นะ ต้องอ่านเนี่ยนะคัมภีร์เดียวเนี่ยนะเอ่อ สามวันเออไม่ใช่ เอ่อสามครั้งต่อวัน สามครั้งต่อวันทำจนเป็นนิสัยฉันจะสร้างนิสัยที่ดีแล้วต้องตกเป็นทาสของมัน จำไว้เลยคุณต้องสร้างนิสัยที่ดีแล้วตกเป็นทาสของมัน เออเอาหนังสือสิบคัมภีร์มาหน่อยเดี๋ยวจะโชว์ให้เขาดู โอเค จะให้คร่าวๆสี่ขั้นตอนนะครับสรุปสี่ขั้นตอน ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณนี่มาจากหนังสือเล่มไหน วันนี้จะสอนจากนี้ มาจากหนังสือเล่มนี้ เล่มชื่อว่า Atomic Habits หนังสือชื่อว่า Atomic Habits หนังสือเล่มนี้โคตรดีอ่ะดังมากเลย แล้วก็หนังสือเล่มนี้จะ เอ่อหนังสือเล่มนี้ผมอ่านแล้วแบบเออ แล้วผมเอาไปใช้แล้วมันเปลี่ยนนิสัยผมจริงๆตัวผมเองก็ยังมีนิสัยที่ต้องเปลี่ยนเยอะนะครับเออเราก็อยากพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับผมจะมีอันนิสัยอันหนึ่งที่ผมเพิ่งเปลี่ยนแล้วมันได้ผลมากๆเลยก็คือนิสัยของการออกกำลังกายตลอดเวลา หนังสือเล่มนี้ Atomic Habits เพราะอะไร นิสัยที่เปลี่ยนแบบ เป็นย่อยๆย่อยๆ Atomic อะตอมแปลว่าอะไรอะตอมก็คือหน่วยที่เล็กที่สุด ของสสารทุกอย่าง หน่วยที่เล็กที่สุดนี่เป็นเหตุผลของชื่อนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนหนังสือเปลี่ยนนิสัยของเรา เราเปลี่ยนจากหน่วยที่เล็กที่สุด เปลี่ยนทีละนิด คนส่วนใหญ่เนี่ยที่เคยเห็นที่เขานิสัยเสียแล้วเปลี่ยนไม่ได้เช่นนิสัยการกินนิสัยออกกำลังกายนิสัยการคิด นิสัยผมบอกได้เลยนะพวกนี้มันเวลาเราทำเราทำให้นิสัยของเรามันเป็นอัตโนมัติเนี่ย มันจะเป็นมันจะง่ายที่สุดเลยความสำเร็จนี่คือมันอัตโนมัติเลย คนคนส่วนใหญ่ไม่เก็ตเรื่องนี้นะ คนส่วนใหญ่คิดว่าต้องเปลี่ยนอะไรเยอะๆเขาต้องเปลี่ยนโลกต้องยิ่งใหญ่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเปลี่ยนตัวเองก่อนเถอะ เปลี่ยนเล็กๆในแต่ละวันยังไม่ต้องไปเปลี่ยนโลกอะไรทั้งสิ้น เปลี่ยนตัวเองเล็กๆในแต่ละวันแค่นี้นะการเปลี่ยนโลกมันเป็นอัตโนมัติ คุณเราจะต้องเปลี่ยนนิสัยการคิดของเรา เปลี่ยนวิธีการ ดำเนินชีวิตของเรายกตัวอย่างอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะ สอนผ่านตัวอย่างตัวผมเองนะครับ กับนิสัยที่ผมเพิ่งเปลี่ยน มาล่าๆก็คือนิสัยของการ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วติดเสพติดมันด้วยชอบมันด้วยสนุกกับมันด้วยแต่ก่อนเป็นคนไม่ชอบออกกำลังกายเลย แล้วก็ ผลลัพธ์เนี่ยมันผลลัพธ์นี่มันได้ผลมากเลยคุณดูดิ นี่คุณดูนะดูดูดู ดูผลลัพธ์เดี๋ยวนี้ลงก่อน เป็นไงสลิมไหม ผลลัพธ์สลิมมากผมพุงเพิงนี่หายหมดเกลี้ยงเลยนะครับแล้วก็เอ่อ body fat body fat นี่น้อยมากแล้วก็ lean มากแต่มีกล้ามมีเอ่อกล้ามยังอยู่นะครับแล้วก็ใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็หุ่นดีขึ้นเยอะเลยและนี่เป็นเหตุนี่เป็นเอ่อเป็น คือเวลาเราทำอะไรให้เป็นนิสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน แล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายนะครับแล้วผมจะมาแชร์คุณคุณวันนี้สอน สิ่งที่จะสอนเนี่ยสี่ขั้นตอนเนี่ยมันเปลี่ยนทุกนิสัยได้นะครับจากที่ คุณเจมส์เคลียร์ เจมส์เคลียร์เป็นคนสอนหนังสือเล่มนี้โคตรดีอ่ะผมอ่านแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังเลยว่าทำยังไงที่เราจะเปลี่ยนนิสัยทำไมต้องเปลี่ยนนิสัยเพราะการเปลี่ยนนิสัยมันคือเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าโชคชะตาชีวิตมันเป็นมันเป็นสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ไม่ใช่ เราอะ สร้างนิสัยเอง แล้วก็เปลี่ยนโชคชะตาชีวิต อันนี้ confirm โดยคานธีคานธีท่านพูดไว้ สุดยอดมากเลย คุณหว่านนิสัยยังไงโชคชะตาคุณก็เป็นแบบนั้น หว่านนิสัยยังไงโชคชะตาเป็นแบบนั้น คุณจะหว่านนิสัยดีๆผมเองก็ยังยังจะมีอย่างนิสัยที่อยากเปลี่ยนเยอะเลยนะครับแล้วก็มันสนุกกับการเปลี่ยนนะเพราะว่าเราจะได้มีไฟเราจะได้เห็นตัวเราดีขึ้น เวลาผมอ่านหนังสือนะผมจะอ่านผมจะอ่านแบบนี้ เอ่อผมจะอ่านย่อก่อน มันจะมีบริษัทหนึ่งมันมีหลายบริษัทในโลกนี้ที่แบบว่าเอ่อย่อทำบทสรุปย่อให้ฟังผมก็เอ่อย่อให้ฟังหรือว่าย่อให้อ่านนะครับ คุณรู้ไหมว่า <laughs> นิสัยหนึ่งอ่ะที่ที่จะทำให้คุณ รุ่งได้เร็วก็คือนินิสัยการอ่านหนังสือ ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เนื่องจาก หนังสือมันเยอะมาก แล้วไอเดียต่างๆก็เยอะมาก เราจะต้องมีวิธีการ ที่จะ เลือก ไอเดียเลือกเสพข้อมูลที่ พูดง่ายหนัง เราจะไปนั่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งใช้เวลาโอ้โหหลายวันนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันเนาะอยากเราอยากได้ข้อมูลอะไรที่เร็วๆสรุปสรุปมา ก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มไหนเนี่ยผมจะไปอ่านย่อก่อน แบบนี้ บริษัทนี้ก็คือบริษัทที่ทำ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 สรุปย่อมาเป็นกราฟิกเลยทุกทั้งเล่ม ผมซื้อมาผมซื้อมาแบบว่าเออก็ ซื้อมาแบบเป็นสมาชิกด้วยนะแล้วเขาก็ให้มาอย่างแรกเกินสองร้อยเล่มก่อน สองร้อยเล่มก่อนแล้วก็คือผมโคตรสนุกกับมันเลยอ่านอ่านแล้วมันอยากอ่านนะเห็นป่ะแบบสรุปทั้งหนังเล่มมาให้เลยแบบนี้เป็นกราฟิกแบบนี้เลย แล้วก็สรุปแบบเป็น audio ก็มานี่ไม่ได้ขายของนะ <laughs> ไม่ได้ขายของให้เขานะแต่มันมันก็เป็นสรุปไปเป็น text ก็มีแล้วผมก็อ่าน นี่ก็มีสิบสี่หน้าเองนะหนังสือเล่มจริงๆก็มีประมาณสองร้อยหน้า แล้วก็สรุปมาให้เหลือสิบสี่หน้าก็พออ่านได้แล้วมันก็มีสีสันสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็สรุปมาดีด้วยนะโอเค แล้วก็เออ เห็นกันป่ะเนี่ย เห็นกันป่ะแล้วก็อันที่จะสรุปให้ฟังวันนี้นะเอาง่ายๆก่อนเลย Atomic Habits มีอะไรบ้างมีสี่ขั้นตอน เห็นป่ะ มีสี่ขั้นตอนดังนี้ ดังนี้ มี cue มี craving มี response มี reward สี่ขั้นตอนง่ายๆเดี๋ยวจะยังไม่ต้องตกใจเป็นภาษาอังกฤษนะครับยังไม่ต้องตกใจเดี๋ยวจะแปลให้ฟังเอาแบบง่ายๆแบบใครๆก็เข้าใจ ผมชอบอธิบายอะไรง่ายๆอ่ะเช่นอะไรบ้าง อันนี้ใช้ได้กับทั้งการสร้างนิสัยใหม่ สร้างนิสัยดีอันใหม่ แล้วก็เลิกนิสัยที่ไม่ดีอันเก่านะครับจำไว้เวลาคุณเปลี่ยนนิสัย คุณกำลังทำให้มันฝังลงไปจิตใต้สำนึก แล้วเมื่อไหร่ที่มันเข้าไปในจิตใต้สำนึก มันจะดำเนินการเหมือนกับ เหมือนคุณหายใจอ่ะ คุณเคยต้องคิดไหมว่าฉันหายใจยังไง ฉันเคยต้องคิดมาว่าไอ้หัวใจมันเต้นยังไง คุณเคยต้องคิดไหมว่าเลือดมันไหลแบบไหน ต้องไปสั่งเลือดมันไหม ต้องไปสั่งหัวใจมันไหม ไม่ต้องสั่ง เมื่อไหร่ที่เราสร้างนิสัยให้มันเป็นอัตโนมัติ ความสำเร็จคืออัตโนมัติ ผมสร้างนิสัยให้ตัวเองออกกำลังกาย แล้วสร้างนิสัยวิธีการกินใหม่ แล้วก็เห็นผลลัพธ์คุณเห็นไหม ข้อหนึ่งนะครับ อันนี้มีสี่ข้อใช่ไหม สี่ข้อก็คือมาขยายตรงนี้ละ มีอะไรบ้าง ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ อันที่หนึ่งคือทำให้มันเห็นง่ายๆ คืออะไร เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ข้ออันนี้นิสัยอะไรก็ตามที่คุณอยากจะสร้างต้องทำให้มันเห็นง่ายๆ make the cue visible ต้องทำให้มันเห็นง่ายๆ ข้อสองคือทำให้มัน attractive ทำให้นิสัยนั้นน่ะมันมันน่าทำ ทำไงวะทำให้นิสัยนั้นมันน่าทำ ถ้าเราอยากจะมีนิสัยทำให้ออกกำลังกาย ทำยังไงให้มันน่าทำ attractive ให้มันดึงดูดให้มันมีรางวัลของมันโอเคอันที่สามคือทำให้แต่ละแต่ละก้าวมันง่ายทำให้แต่ละก้าวมันง่ายทำยังไงวะให้แต่ละก้าวมันง่าย คนส่วนใหญ่พลาดข้อนี้ผมรู้คุณรู้ไหมว่า คนส่วนใหญ่พลาดข้อนี้ พลาดหลายข้อด้วยแหละ แต่ว่าข้อนี้พลาดกันเยอะเพราะอะไร เขาไปคิดว่าเขาทำแต่ละ step ให้มันโคตรยากเลย เขาแล้วเขาต้องใช้พลังใจมหาศาล ในการที่จะทำให้มันสำเร็จ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีการ อันนี้เนี่ยที่เจมส์เคลียร์นะครับ บอกเลยว่ามนุษย์นี่มันมีธรรมชาติที่จะเขาเรียกว่า the law of least effort ก็คือกฎแห่งการใช้พลังงานที่น้อยที่สุดมนุษย์นี่มันจะชอบใช้พลังงานให้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เห็นการทำการทำให้เปลี่ยนนิสัยของคุณเนี่ยเมื่อไหร่ที่มันต้องใช้พลังงานเยอะปั๊บ คุณจะไม่อยากทำแล้วคุณจะแก้มันไม่ได้ เหมือนกันออกกำลังกายก็เหมือนกัน เมื่อไหร่ที่เราใช้พลังงานเยอะปั๊บ เมื่อไหร่ที่เราโอ้โหแบบว่าจะจะจะออกกำลังกายทีนี่เรื่องใหญ่เว้ยกำลังจะออกกำลังกายทีนี่แบบโอ้โหต้องต้องขับรถออกไปต้องเอ่อต้องทำให้มันแบบต้องมียิมต้องมีฟิตเนสต้องเอ่อโอ้โหต้องไปเจอเดินเข้าไปในฟิตเนสก็อื้อหือ เจอพวกเครื่องอุปกรณ์ก็ตกกระจายแล้วใช่ไหมก็นึกไม่ออกแล้วกูจะทำอะไรก่อนใช่ไหมนึกมันเยอะจังทำมีหลายหลายเยอะหลายขั้นตอนเยอะเหลือเกินพออะไรที่มันยากๆมนุษย์มันไม่อยากทำแล้วอ่ะมันมันแค่คิดมันก็มันมันก็ไม่ไม่อยากทำแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีข้อข้อ แก้เอ่อ create instant satisfaction ข้อสี่ ข้อสี่คือทำยังไงก็ได้ให้มันเกิด ความพอใจทันทีเลย คือทำไปสิ่งนั้นได้เอาคุณคนเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนนิดเดียว เปลี่ยนนิดเดียวแล้วทำให้เกิดความพอใจในทันที ใช่ปะทำยังไงก็ได้ อ่ะมีอะไรบ้าง เนี่ยเดี๋ยวมีอะไรเต็มไปหมดเลยแต่เดี๋ยวค่อยเอาเอาง่ายๆก่อนเดี๋ยวเอาง่ายๆ นี่นะ ผมจะสรุปงี้เลย เอานี้ไปดูเลย ไม่มีอะไรยาก สรุปนี่ มันมาจากมันมาจากใน ย่อของเขานะครับแต่ว่า ถ้าสรุปให้เลยนะมันก็เหลือแค่นี้ อ่านออกป่ะ โอเค อ่านออกป่ะ คราวนี้นะสรุปให้สี่ขั้นตอนนะง่ายๆนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ข้อหนึ่งทำให้มันเห็นชัด ทำให้มันเห็นชัดหมายความว่าอะไรนี่คือข้อหนึ่งนะ สรุปมาได้แค่นี้แล้วนะ เอาแค่ง่ายๆเลยนะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไปปวดหัวกับมันนะ เอาทำให้มัน เห็นชัด make it obvious นะนั่นคือข้อหนึ่งในการเปลี่ยนนิสัยทุกอย่าง ผมจะเอาตัวอย่างจากที่ผมเปลี่ยนนิสัยในการออกกำลังกายมาเป็นตัวอย่างแล้วกันคือผมเริ่มที่มันเปลี่ยนจริงๆนะ ก็คือเริ่มจากไอตัวแทมโพลีนที่ผมกระโดด ผมเจอไอตัวนี้ประมาณ สามสี่ ปีตั้งแต่ สองสาม ปี สองสาม ปีที่แล้วนะครับ แล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นของการรักการออกกำลังกายของผม แต่มันมันเออแล้วมันทำให้จนผมแบบมาถึงตรงเนี้ยมาถึงตอนนี้ได้จากตอนที่แต่ก่อนคือแบบว่าเป็นคนตัวใหญ่ๆไม่อ้วนๆเออไม่ใช่อ้วนไม่ถึงกับอ้วนนะแต่ว่าก็หนาๆนุ่งมีพุงพุงก็เอาออกไม่ได้สักทีคุณเคยเป็นไหมที่แบบว่า เอาพุงออกไม่ได้สักทีอ่ะมันดื้อเหลือเกินมันทำเอามันอยู่ยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นเนี่ยแต่ก่อนผมน้ำหนักเจ็ดสิบนะครับหกสิบเก้า เจ็ดสิบประมาณนี้ตอนนี้เหลือหกสิบเอ็ด นะครับตอนนี้หกสิบเอ็ดก็ลงมาเก้ากิโล แปดถึงเก้ากิโลนะครับ อันแรกที่ต้องคุณต้องดูนะคือ make it obvious จดไปเลย ขั้นตอนแรกไม่ว่าจะเปลี่ยนนิสัยอะไรก็ตามจำไว้สี่ขั้นตอนนี้เปลี่ยนชะตาชีวิตคุณเลยเพราะเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนนิสัยได้คุณจะเปลี่ยนชะตาชีวิตคุณ แล้วคุณรู้ไหมว่ารางวัลนี่มันโคตรเจ๋งเลย รางวัลที่ผมแบบว่าตื่นขึ้นมาออกกำลังกายตอนเช้าทุกเช้านะ คือตื่นขึ้นมาออกกำลังกายตอนเช้าทุกเช้า แล้วก็นอนแล้วก็เป็นคนที่นอนเต็มอิ่มทุกวัน นอนแปดชั่วโมงทุกวัน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงแล้วตื่นขึ้นมาก็โคตรเต็มอิ่มเลยแล้วแบบว่า เราก็ได้ออกกำลังกายพอออกกำลังกายเสร็จก็กินอาหารที่มีประโยชน์กับตัวเองแล้วกินไม่เยอะด้วย กินน้อย แล้วก็กินน้ำก่อน เดี๋ยวผมจะบอกนิสัยนี่นี่เป็นนิสัยของผมหมดเลยผมจะทานน้ำก่อนเลยทานน้ำเยอะๆแล้วก็มันก็เริ่มอิ่มแล้วใช่ไหมพอทานน้ำมันก็อิ่มระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ทานโปรตีนนะครับแล้วก็ ออกกำลังกาย ออกกำลังกายนี่คือมัน ทำให้เราแบบสดชื่นทันทีเลยทำให้เราแบบ แบบ พอแล้วพออาบน้ำหลังจากออกกำลังกายนี่โคตรจะแบบ รู้สึกสบายเลยหัวสมองปลอดโปร่งโล่งตอนเช้านี่แบบว่าทำงานเจ๋งๆได้ผมก็จะทำงานที่มันต้องใช้ความคิดการตัดสินใจที่ที่ที่สำคัญที่สุดทำงานที่สำคัญที่สุดตอนเช้าพวกนี้เป็นนิสัยของผมหมดเลยพอเปลี่ยนนิสัยปั๊บนี่โอ้โหมันกลายเป็นเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนโชคชะตา ผมทำงานจริงๆแล้วทำงานน้อยชั่วโมงมากแต่ ได้ผลลัพธ์เยอะมาก ยอดกำไรบริษัทยอดยอด ผลผลิตของบริษัทของผมนะครับโอ้โหโตมหาศาลเลยปีนี้ ผมทำงานวันหนึ่งแค่สองชั่วโมง อยากจะ รู้ไหมครับว่าเราเปลี่ยนนิสัยกันยังไงคุณเปลี่ยนนิสัยปุ๊บคุณเปลี่ยนเปลี่ยนอนาคตทั้งชีวิต